สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Shishi นะฮะยังอยู่กันในเกม Speed Drifter เหมือนเดิมนั่นแหละนะทุกคนไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะก็เล่นอยู่แต่เกมเดียวนี่แหละนะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันเนาะสำหรับเกมนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะทุกคนคือผมตั้งใจว่าจะมาทำเป็นซีรี่ย์ใหม่นะครับก็ซีรีส์นี้ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรเหมือนกันแต่ว่าคือผมอยากจะลองแบบย้อนกลับไปเล่นรถคันเก่าๆดูอะครับทุกคนคือที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมเล่นเนาะผมจะเล่นเฉพาะคันที่มันมาใหม่นะฮะแล้วก็รีวิวไปแบบคลิปเดียว2คลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เลิกเล่นไปเลยแล้วก็แบบไม่เคยทำลงช่องอีกเลยนะทุกคนทีนี้ผมเลยมานั่งคิดว่าคือแบบบางคันมันก็ดีอ่ะมันก็น่าเล่นดีแต่เราทำไปแค่ไม่กี่คลิปเองก็เลยอยากจะเอามันออกมาจากคลังบ้างนะครับเอามาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งบ้างนะครับคอกฝุ่นกันสักหน่อยเนาะสำหรับคันเก่าๆนะครับโดยที่ผมจะเริ่มเล่นไปแบบประมาณว่าตั้งแต่คันแรกๆเลยนะแล้วก็แบบไล่เป็นหมายเลขไปเลยนะทุกคนเริ่มจาก Flash Night Fury Inferno อะไรประมาณนี้แบบไล่ไปทีละคันจนกว่าจะถึงคันล่าสุดที่มันเพิ่งมาล่าสุดไปเลยนะทุกคน ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นคันไหนก่อนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับผมก็จะหยิบคันนั้นมาเล่นให้ดูก่อนนะครับโดยแบบเราจะเรียงกันไปเลยเนาะโอเคโดยวันนี้ผมจะเริ่มที่ Flash นะเพราะว่า Hunter กับ Saga ผมเล่นไปแล้วเนาะ2คลิปที่แล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาขอเปิดซีรีส์นี้ด้วย Flash ละกันนะทุกคนแล้วก็มาดู skill ของคันนี้กันบ้างเนาะมาย้อนกันบ้างเผื่อบางคนลืม skill มันไปแล้วไงก็สำหรับคันนี้นะมันจะเพิ่มโบนัสความเร็วตามหลัง 30% นะทุกคนแล้วก็การปรับแต่งนะครับอันนี้เป็นการปรับแต่งแบบเก่านะทุกคนคือผมไม่ได้มาปรับอะไรไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นสายไหนกันนะแต่ว่าอันนี้เป็นสายแรกๆที่ผมเล่นเลยเนาะก็คือผมอัพอันนี้เป็นสายขวานะครับระบบขับเคลื่อนเป็นตรงเชื้อเพลิงเป็นสายซ้ายนะครับแล้วก็เทอร์โบกับ N Tank ก็ตรงมาเลยเนาะอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้อัพเยอะแยะมากมายนะทุกคนโอเคมาเริ่มรอบแรกกันเลยนะครับไป Perfect Super Start นะฮะ นี่ปึ๊บ skill คันนี้มีผลตลอดทั้งเกมนะครับผม แต่ว่ามันจะมีผลก็ต่อเมื่อมีคนอื่นนำหน้าเราเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราวิ่งนำหน้าคนอื่นเนี่ย skill ก็จะไม่ได้แบบแสดงผลอะไรนะฮะ โอ้โหคันนี้ก็ไม่ได้เล่นมานานมากๆแล้วนะครับ ชืบ ตั้งแต่ที่คันใหม่ๆมามีรถ meta เข้ามาในเซิร์ฟไทยเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับสำหรับเจ้าแฟดคันนี้ โอเคโอ้โหคนไต้หวันใช่ไหมข้างหน้าเนี่ยทำไมเขาเล่นโหดจังเลยนะฮะไม่รู้ไต้หวันคนจีนหรือเวียดนามนะครับโอเค เลี้ยง boost ได้ไหมเนี่ย3 4 5 6 7 8 9ก็มาดิครับเลี้ยง boost ได้อยู่ แล้วก็เตรียมจัดไป boost แล้วก็ drift ปั๊บเอ้ยเกือบชนแง่ง CWW ไปเข้าเส้นชัยมานะครับผมนี่ อึ๊บโอเค อุ้ยพลาดเลยแอดวานไม่ติด อุตส่าห์จะตามทันอยู่แล้วนะครับโอ้โหเขาเล่นคลาส B ซะด้วยอันนี้พลาดไปเลยผมไม่ได้ในตัววะ พลาดอีกแล้วโอ้โห advance ติดยากมากนะทุกคน จึ๊บจึ๊บ ดูเหมือนรอบนี้จะ กดดันแล้ว <laughs> ได้ที่2แน่นอนครับผมไม่เป็นไรฟืบ ชับนี่โอ้โห W C W W นะฮะถ้าเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ากดยังไงเหมือนกันกดมั่วนะ <laughs> โอเค แล้วก็เตรียมเลี้ยง boost 3 4 5 6 7 8 9นะครับได้อยู่ไป ปั๊บแล้วก็จัดไปในโต๊ะ drift กลางอากาศ quick turn นะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมมาเริ่มรอบที่2กันโลดนะครับนี่โห skill เด้ง2ครั้งนะก็ snap ไปสัก2ทีละกัน นะครับผม over drift นี่อุ้ยเบียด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  เขาเบียดเสียดหน่อยนะครับไป over drift double boost over drift double boost นะฮะอุ้ย advance ติดยากมากๆเลยวะ <laughs> advance ติดยากมากทุกคนคันนี้ ไม่รู้ผมไม่ชินหรือว่ายังไงดีนะกด advance ไม่ติดเลย <laughs> บ้าบอ ไปเลี้ยง boost เลี้ยง boost over drift CWW นะครับผมครับ มารอบนี้พอโอเคหน่อย ไปแล้วไปแล้ว CWW ไปครับ ชืบเลี้ยง boost พับพับยัดในโตไปเลยไม่ต้องเสียดาย ปึ๊บเข้ามานี่ขอ double boost เอาละกันนะฮะ ปั๊บ แจม over drift อ้ายเบรกนิดนึงโอ้โหเกือบไม่หลุดโค้งปึ๊บสวย over drift จัดไป CW เอาก็ได้นะฮะ ภาพ แจม เตรียมยัดในโตในส่วนนี้ ป้าบไปเลย Flying Landing นะยัดตั้งแต่อยู่สูงๆมาโค้งตรงนี้ จะเข้าสวยไหมเนี่ยปั๊บปุ๊บ ได้อยู่นะไม่สวยมากแต่ได้อยู่ <laughs> โอเคมาต่อรอบสุดท้ายกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมนี่ออกตัวมาออกตัวนำหน้าคนอื่นอีกแล้วนะครับ โอเคสบายแล้ว ชืบ ตรงนี้ขอ drift นิดนึง <laughs> ปรับองศาเอา <laughs> จริงๆไม่ควร drift เนาะ ไปครับ นำหน้ามาแล้วขอนำหน้าก่อนอันดับแรก รถเป็นไงรถเก่ายังไงไม่สนครับขอนำหน้าก่อนจังหวะนี้ CWW ไป ตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ อึ๊บโอเคโอ้ย <laughs> ไม่สวยเลยปั๊บยัดในตัวไปเดี๋ยวไม่ข้ามนะครับ <laughs> step อะไรวะเนี่ยนะ อึ๊บ step มั่วนะครับผม step มั่วไปเลย นี่ เน้นพุ่งชนไว้ก่อน ขออยู่อันดับ1ไว้ก่อนนะครับ แจมชืบ CW ไปครับ อึ๊บสวยได้อยู่ไม่ชนก็พอแล้ว ฟ้าบ โอ้โหไม่เต็มหลอดว่ะในโตไม่เต็มหลอดให้ว่ะ <laughs> เอ้ยอุ้ย นายโตหายหมดเลยทุกคนเสียดายขอเก็บก่อนนิดนึงเฮ้ยตอนนี้เราเอ้ย easy ว่ะรอบนี้ทุกคน แบบทิ้งห่างมากอะรอบเนี้ย <laughs> สบายแล้วแหละเล่นพลาดยังไงก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ <laughs> โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้โหห่างอยู่2โค้งอะครับผม ไป นี่ เบาๆเบาๆฟืบ เข้ากันอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> easy easy โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะสำหรับรถคันแรกในซีรีส์นี้นะฮะก็คือเจ้า Flash นั่นเองนะก็หลังจากที่ย้อนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่า advance ติดยากมาก <laughs> ที่เหลือมันก็ดีแหละแต่ว่ามันรู้สึกว่าแบบ advance ติดยากไปหน่อยนะทุกคนกดไม่ค่อยติดเลยก็หวังว่าทุกคนจะติดตามซีรีส์นี้กันนะครับผมก็ยังไงถ้าอยากเห็นรถคันไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันดูก่อนนะครับถ้ามีอันไหนแบบคนคอมเมนต์ขอกันเยอะมากๆเนี่ยก็จะเอามาให้ดูเนาะแต่ว่าคันต่อไปที่ผมจะเล่นเนี่ยก็อาจจะเล่นเป็นเจ้า Night Fury หรือเปล่านะทุกคนที่แบบอยู่ต่อจาก Flash อ่ะนี่ไงนะครับ Night Fury นั่นแหละเพราะว่ามันต่อกันเนาะ Hunter Saga Flash แล้วก็ Night Fury นะคันคลิปต่อไปผมน่าจะเล่นเป็น Night Fury แทนนะครับส่วนคันอื่นๆก็คอมเมนต์มานั่นแหละเนาะพอเยอะๆเนี่ยก็จะเอามาลัดคิวให้นะครับแล้วก็เพื่อนๆอยากดูคันไหนก็ลองดูนะฮะนี่ในโรงรถผมก็มีอยู่หลายคันเลยนะใครดูไม่ทันก็ลอง stop ดูนะครับว่าผมมีคันไหนบ้างและแบบอยากดูคันไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะครับลองคอมเมนต์กันมานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมไปละ
บายบาย